นี่คืออาหารแลงของเฮาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ปิ้งซี้นแห้ง ป่นกบพี่น้อง อีแม่กับสาวหลอยไปขุดหว่างเว็นนี่เนาะ กินกับผักสะเดาหวานกับผักกาดหินพี่น้องเนาะ เข้ากันโลดกับป่นกบเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเนาะ แซ่บๆ มื้อนี้ เฮ้ย ใช้ยิงแข้ว ธุจ้า สบายดี ธุจ้า เออ สบายดี เออ ธุจ้า
โดย โดย ลูก โดย แพง แพง
อ้าว
ผักกับลวกให้มันกิน
อ้าว
ดอกผักกาด
เดี๋ยวผักกะเดาให้เพิ่นกินนี่สบาย ก็ว่าขมปี๋เลยเนี่ย กินอยู่ผักกะเดานี่ กินอยู่
กบมันบ่อยากเปื่อย มันเปียก
มันโตใหญ่นี่เฮ้ย ขาวถ้วย ได้ถ้วยอยู่
เอาใบกะเดาเนี่ย เดี๋ยวเห็นหน้าอีเด้อเดี๋ยวเนาะ ชิมมึงดู ลวกแล้ว ให้เพิ่นชิมมึงดู
มันขมอยู่ลูก ตกแตะตกแตะ
สั่นคน
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ สบายดียามแลงพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
สวัสดีจ้าลูก คือบ่ใส่เยี่ยงลูก บ่หนาวบ่
สวัสดีค่ะลูก
เยี่ยงมันมีแต่เปื้อน
เด้
บ่เปื้อน
มันก็สบายดีได้
สบายดี
สบายดี
จ้า
ธุจ้าแล้ว
ธุจ้า
เมื่อกี้ก็ธุจ้าแล้ว
ธุจ้า
ธุจ้าอีก ธุจ้า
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 มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงพร้อมครอบครัวจ้า กินกับหนี นอนกับหนี เอ
อย่างกินข้าวก็ถ้วยหนึ่งนี่นะ
หนาวหนาวผู้สาวบ่ได้
ของมึงถ้วยหนึ่ง ผมไปเลยก็ได้ไม่ไหว
สองถ้วย
ถ้วยกว่า ถ้วยครึ่ง ป้อนจนกว่ามันอิ่ม มันใหญ่
เกือบสองถ้วยกินได้ไหม
บ่ต้องเอาการ เราใหญ่เลย
โอ้ย แข้วใหญ่ แข้วมันก็ใหญ่เด้อ แข้วมันก็ใหญ่เลยอะ
อ่ะ
แพง แพง เดี๋ยวออกมานำ
ป่นกบใหญ่พี่น้อง กินกับผักกาเดา
จกติด
กกเขาเบาอีแม่ได้ ลายทุ่มถ้วย มันดินทรายอย่างเดียวเลย
ไปเลย
แม่ขี้ซอนมันอ่อนเดียว
แม่ขี้ซอน ขี้ซอน
ละ ก้นน้องอะไรเงี้ย ควายแบบนี้แหละม่วน
ตัวน้อยมันไหนมันไหนเนี่ยมันจุลจุล
ควายบ่เป็นมันบ่จัก
อันนี้ดินทราย
ควายไปมันก็เห็นเด้
อันนี้ขุดกับ อันนี้ขวดกับมีแต่ดินทรายผู้รวยผู้รวย
ผู้เขาฮู้จักนะ เขาบ่ยากควายจ้ะ
อันนี้งัวเหยียบแล้ว คันงัวบ่เข้ามันจะเสีย เอาไข่ขาว
คนผ่านไปแล้ว
เฮาบ่จัก
พูดจ้า
กบเขาบอก
จักไปก้นกันถึงได้แต่ละเทื่อก็ได้อยู่เด้
คันเฮาฮู้จักมันสิได้หลายกว่านี้
เฮาบ่
มันก้นไปเรื่อยๆนะ ก้นไปเรื่อยๆ
มามาพี่น้อง ของแซ่บ ป่นกบตัวบักใหญ่ค่ะ โอ้ ผัดสึผักอันนั้นค่อยติด มา มาแม่ หนาว
เป็นหวัดเป็นทรงเข็มเลยนะ
กินข้าวแรกเลยเป็นผัก ปลูกผัก
เขาติดมือ 5 บาท แต่เนี่ยของอะไรก่อน มันๆ ก่อน
แทนจะหมูตาย
กบมันกินกัน
ฉีดเลย ฉีดตัวมาแต่มันพอแต่พอซอยเลย ตัวดิบตัวสุกนี่ก่อน ขอให้
เล็กมันขี้เหนียวแล้ว เดี๋ยวลูกกินข้าว ซื่อๆ ต้นนี้แห้ง
ซื่อๆ พวกใครก็ว่าต้นนี้แซ่บ
ต้นนี้แซ่บ
คือแม่มันนี่ มันจะแม่นไว้ ตู้ไว้ ตู้แช่ไว้ เอาลูกอ่ะ เอากิน
ใบกระเดามันเป็นบ่กินเนาะ จับเล่นซื่อๆ
บอยกินชิ้นแห้ง ขออนุญาตนั่งเด้อพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บขนาดนั้นค่ะ ผู้ใดเป็นคือกัน
ตัวนี้ผ่าซื่อๆ
กำลังหาที่จือ กินข้าวแซ่บ
อีก 6 โลก็ฮอด 60 กินหลายๆ ขายหมูชนะ จะติดส่งเขาไปเลย น้องอึ มา
บ่คิดฮอดแม่ บ่สิขายแม่
เอ้า
กินไข่ขาวนี่ลูก จังหวะแค่ เด็กน้อยเขาบ่ได้กินไข่ขาวหลาย
มีโปรตีน แซ่บบ่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ โอ้ แกงหอยเลย
เหนียวตุ้ยๆ
แซ่บอยู่
ยัง
เออ แซ่บ แซ่บบ่
ผ้าเปียกครับ เป็นสิ่งนั้นบ่ได้อุ่น
อุ่นแล้ว
ตัวนั้นแห้งแล้วตัวนี้
บ่ซื้อให้ใหม่
ซื้อมามันหลาย
อยากตายไปแล้ว ถ้าก็มาก็ต่อยคือมาหลับอันนี้ นางมาจับตัวได้หมอ เป็นกระหน่ำ
เขา
เสียใจ
เราลงไปผ่าซื่อ
ๆ ก็เรา
ถ้าว่าตัวนี้แซ่บนะมันจอด
เอาไปเบิดแหละนี่
ผักกระเดาต้นมันซื่อๆ เนาะ
มันหกโค
มือตั้งใบขาวๆ ยอดขาว
ๆ จานกระเร็วตัวนี้ น่ะ ของมันแห้ง ได้
แค่เอาก็ได้
ปลาครบห้าวยัง
หมักแห้ง
บอกเอากินนะ
มีแต่ป่น บ่ได้ต้มสดน้ำจักเทื่อเนาะ ตัวใหญ่มากแซ่บ ป่นบ่ได้จ้ะ
มาป่น
มันบ่แม่นดอก ย่านบ่พอกิน <laughs> คันป่นเพิ่นได้หลายมื้อบ่ มื้อละโต
งง งงใหญ่เหรอ งงใหญ่เลย
บ่ได้ไปสอนเนาะ
ยุงนะ
อยากกินก้อยกุ้งหอย ใส่มะกอก
นี่แหละ อายมันจะเงินได้มือคนเจาะจังเทื่อ แต่ก่อนเราเจาะ
ผัวเราห่วงเลยกระเป๋า
เราไปใจบ่ได้ อยู่แต่งาน
เราก็บ่ได้บอก ไป
นอนอยู่ค่ำ
บ่เห็นยังจบบ่ กินแล้วบ่ ไอ้เรื่องหูบ่ โอ้โห
ป่นกบมันสิเผ็ดๆ จังแซ่บ อย่าเฮ็ดลูก โน โน
เฮ้ยหมอ
เอาไปไปที่ไหนทำ
สั่นสิข้าวบ่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ลูก
ไปแบ่งกิน หยิบไว้
เอาไปเถอะ แนวไหน แซ่บอยู่
เอาแบ่งไว้เบื้องหนึ่งไว้หยิบไว้
แซ่บอยู่บ่
อย่าลิ้นนะนี่
โดยไปสิแล้ว
มันบ่ได้ป้อนครับ มันแบ่งไว้ มันแบ่งไว้หยิบ
แซ่บอยู่
มันบอกเขาจะเดียวครับ
โดยไปสิลูก โดยลูก โดย
บ่เว้าเลย
เอาค่อยเว้า
จักสิเว้าก่อนบ่ กบกับมันมัน
มันก็เบา
คันฝนตกเทื่อหนึ่งแล้วบ่แซ่บ
น้ำมันก็บ่มี
จักไปไส
ยา
กบเขียดขาแข็งโลด
เออ หอมดู หอม
กินข้าวผักกาดหิน
มันน้อยทำกินแซ่บ
ผักกาดยังก็บ่แซ่บ เพราะผักกาดหินยานางตัวเฮาว่า
มาให้เนาะ
เสียงฮ้องบ่แม่นเหี่ยงเนาะ
เอาลูก
อาละวาดแล้ว ไปแล้ว บ่ไหวแล้ว ไปก่อนเด้อลิศ นอนไผมื้อแลง หนาวก็หนาว คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ทุจ้า
จ้า สบายดี
เป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้อลิสนำเด้อ
สบายดีลูก สบายดี
ทุจ้า บ๊ายบาย
จ้า สบายดี
ทุจ้า
เออ